โอเค กวางหน้าบ้าน สวนสัตว์หน้าบ้านพี่น้อง มากินแอปเปิล กินทั้งที่แบบ เก็บออกมาให้เขาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หากินใต้ต้นไหมจ้ะ นั่นน่ะจะแดงๆน่ะเป็นต้นแอปเปิลหมดจ้ะพี่น้อง แดงๆต้นคือต้นแอปเปิลหมดเลย นั่นลูกเขา นะ แม่นหมดจ้ะต้นแอปเปิล ถึงแม้ที่บ่เก็บเอาให้กินก็เขาก็มาหากินใต้ต้นคือเก่า เยอะมากวันนี้5ตัว ครอบครัวใหญ่เลย เป็นบางมื้อจ้ะบางมื้อก็หวงกินบางมื้อก็บ่หวงแหมพี่น้อง มันแล้วแต่กลุ่มที่มา กลุ่มนี้บ่หวงบ่หวงกันปานใดกินนำกัน กินนำกันอยู่กลุ่มนี้ เขามองมึงพวกแม่ทิพย์เด้จ้ะพวกแม่ทิพย์อยู่ในบ้านนะ ก็นั่งมึงเขากิน เพลินๆ เวลาเขากินเขาก็นี่คือแบบว่า เขาบ่ตื่นเด้อพี่น้องถ้ากวางตื่นเขาจะเป็นหางเขาจะแบบ ตรงดิ่งดาวลงแล้วก็แบบบ่อันนี้ นี่เขายังแบบ ปัดเซยปัดแมลงเสยอยู่เห็นบ่มึง You see something? หมดซุมื้อจะเอามาไว้ให้นี่หมดซุมื้อ เมืองเขามันก็เพลินไปอีกอย่างเด้จ้ะ สิไปแล้ว แสดงว่าอิ่มแล้ว เดี๋ยวกลับมาใหม่ หากินหญ้าต่อ ออกจากหมู่ รีบเดินไปโน่นละ ลงข้างล่าง ตัวที่สองตาม ตัวที่สองกำลังตามไป ตามไปแล้วตัวที่สอง ตามกันไป เหลือสามตัว ฝั่งทางนี้เหลือสามตัว กินต่อ บ่หวงกัน ครอบครัวนี่บ่หวงกัน บางครอบครัวหวง บ่ให้ตัวอื่นกินนำ เขามองเลยพี่น้อง เขามองพวกแม่ทิพย์แหละ เพราะว่าพวกแม่ทิพย์บ่ได้ปิดม่านเด้พี่น้อง เขาก็จะมอง กลับไปกินต่อ เมื่อกี้นี่ไปยืนกินทั้งต้น ถ้าเขายืนกินทั้งต้นเนาะจ้ะเนาะ เขาก็จะยืนยกสองขาข้างหน้าขึ้น ยืนกินไหมจ้ะ แม่ทิพย์ถ่ายบ่ทัน ชมกวางเพลินๆพี่น้อง นี่แหละจ้ะ กวางหน้าบ้านนี่บ่อึด ครอบครัวหนึ่งไปครอบครัวหนึ่งมาจ้ะพี่น้อง เลาะอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าหลายแฮง กวางแถวบ้านแม่ทิพย์นี่หลายแฮงจ้ะพี่น้อง ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย